せーの。でもそんなんじゃダメ。もうそんなんじゃほら。心は進化するよ、もっともっと。
โอ้ไม่มี Robux ทำยังไงดีวะเนี่ย ต้องร้านนี้เลย FDz Shop ร้านนี้นะครับ มีหลายบริการให้เลือกสรรมากมายนะครับ ไม่ว่าจะเป็นการเติม Robux การเติมเกม หรือการแอบแม่เติมเกมก็มีนะครับ น้องๆ ก็เคียงแค่น้องๆนะครับ มาเติมร้าน FDz Shop แล้วน้องก็จะได้ของคุ้มๆไปมากมายนะครับ ไม่ว่าจะเป็น Robux นะครับที่น้องอยากได้กันนักหนา แล้วก็บริการเติมเกมแบบพวก Valorant อาร์ วี FIFA Online Contra พี บี อะไรก็ได้นะครับ ถ้าน้องอยากจะเติมเดี๋ยวพี่จะทิ้งลิงก์มาให้ใต้ล่างคลิปนี้นะครับท่านผู้ชมมาเติมกันได้นะครับ สวัสดีครับ ผมจานแดง และวันนี้ จานแดงผู้นี้ก็จะมาบอกข่าวสารแก่ทุกคนนะครับ ก็นะครับอยู่ผมเองจานแดง ซึ่งวันนี้จานแดงก็จะมาพูดถึงเรื่อง A Universal Time ซึ่งก็มีหลายคนนะครับ บอกว่า A Universal Time นะครับ มันก็ใกล้จะเปิดเรียบร้อยแล้ว ใกล้จะนู่น ใกล้จะนี่แล้ว ใกล้เหลือเกิน กูในใกล้ตายแล้วเดี๋ยวไม่ใช่ ก็นะครับ ทุกคนก็นะครับเออในหน้าของที่ทุกคนเห็นอยู่นะครับ อาจจะไม่มีอะไรมากนะครับ อาจจะเป็นภาพสีดำไม่ก็อะไรที่อันนี้กูจะตัดต่อลงไปแล้วผู้ชม แต่ก็เอาเอาง่ายๆครับมันไม่มีรูปภาพขึ้นนะเนาะก็นะครับไอ้ Universal Time เนี่ยทุกคนใกล้เปิดแล้วว้าวคือใกล้เปิดนี่คือใกล้เปิดจริงๆนะครับ ใกล้เปิดประมาณไม่กี่วันนี้แหละนะครับ แต่บอกได้เลยว่าเออตอนนี้เขากำลังเปิด beta test เนาะก็อาจจะแบบว่าคัดคนเล่นไปหนึ่งร้อยคนนะครับ ซึ่งมีหนึ่งในนั้นก็ไม่มีกูนะท่านผู้ชม นะไม่มีผมอยู่แล้วแน่นอนนะท่านผู้ชมไม่ต้องห่วงว่ามันจะมีคนไทยที่ไปเล่นไหมใช่หนึ่งนั้นไม่มีผม นะครับท่านผู้ชมก็นะครับเออในตอนนี้นะเขาบอกว่าเออถ้าเกมเปิดแล้วนะครับ อาจจะมีคูณสี่ด้วยนะเอออันนี้ไปถามมานะครับไปถามเข้ามาเลยนะครับกว่าเขาจะตอบใช้เวลาเป็นชาติเลยก็นะครับก็ต้องขอโทษด้วยนะครับ ที่ใครแบบว่าติดตาม AUT แล้วก็แบบผมไม่ได้มาทำนานนะเออก็ต้องขออภัยด้วยครับประมาณ สี่ห้า วันหรือเปล่าวะก็นะครับหลังที่เขาเปิด beta test นะครับหนึ่งวันนะท่านผู้ชมก็น่าจะเปิดพรุ่งนี้นะครับ beta test เปิดพรุ่งนี้นะฮะหนึ่งร้อยคนเนาะแล้วก็อาจจะมีคนเข้ามาเล่นนะครับหนึ่งร้อยคนอะไรมานั้นเนาะแล้วแล้วก็นะครับท่านผู้ชม พอเขาเปิด beta test เสร็จนะครับเขาจะนับเวลาถอยหลัง ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะฮะก็คือว่าให้มันผ่านไปอีกวันหนึ่งนะท่านผู้ชม แล้วก็ทำการเปิดเกมนี่ท่านผู้ชมครับ ซึ่งผมก็คาดเดาเวลาไว้ว่าประมาณ สองสาม วันนี่แหละ ถึงจะเปิดเกมจริงๆนะเออเพราะว่าตอนนี้เขาก็กำลังเล่นกันอยู่นะครับผมก็อยากจะเล่นบ้างนะท่านผู้ชม แต่ว่านะ กูไม่มีบุญวาสนาจะไปเล่นกับเขา เอาเป็นว่านะครับใครที่อยากเล่นนะครับ ก็เออรอรอไปนะครับ อีกประมาณ สองสาม วันนะท่านผู้ชมครับ เดี๋ยวเขาจะเปิดเล่นเร็วๆนี้ท่านผู้ชมก็ข่าวดีนะครับ มีแค่นี้ส่วนข่าวอื่นก็เป็นข้อมูลเกม ซึ่งถ้าคนดูอยากจะดูแล้วก็ใช่ผมไม่อยากให้คนดูดู เพราะว่าเอ่อ มันเยอะอะมันเยอะ <laughs> มันเยอะมากนะท่านผู้ชมครับเอาเป็นว่าเออปุ่มโทรศัพท์เออปุ่มโทรศัพท์เอาเป็นว่านะครับใครที่เล่นโทรศัพท์นะครับเรียกได้ว่าปุ่มแม่งโคตรพ่อโคตรแม่เยอะนะครับคนดูเพราะว่าแม่งเยอะชิบหายเยอะจนแบบว่าไม่รู้จะกดยังไงแล้วกูงงเหมือนกันว่ามึงจะให้กูกดยังไงวะมันโคตรเยอะนะผู้ชมเออ ใครไปเล่นวะโทรศัพท์มันเยอะเกินเอาเป็นว่านะครับคนที่เล่นโทรศัพท์ก็ทนๆไปหน่อยแล้วกันเนาะแล้วก็ไอที่เขาใช้ test โทรศัพท์เครื่องนั้นเป็น iPhone นะครับน่าจะ iPhone สิบสองได้มั้งหกสิบเฟรมแบบรันยาวๆเลยท่านผู้ชมแต่ iPhone หรือว่ารุ่นอื่นอันนี้ไม่รู้นะครับเขาเขาใช้โทรศัพท์โคตรท็อปอะเออนะคุณดูประมาณนี้ส่วนข้อมูลเกมนะครับถ้าใครอยากรู้นะครับเดี๋ยวผมจะไม่เอาขึ้นไว้ให้เพราะว่าแม่งเยอะจัดๆท่านผู้ชมเอาเป็นว่าบอกวันเปิดเกมอย่างเดียวก็พอแล้วเนาะเพราะว่าข้อมูลเกมเยอะเกินไปนะครับเรื่องทำ quest อะไรอีกเนาะเออท่านผู้ชมครับ เอาเป็นว่านะครับสำหรับผมเนี่ยที่แนะนำนะท่านผู้ชมก็ใครที่เปิดเกมมาแล้วนะครับหรือว่าอยากจะหา stand ทำอะไรดีๆพี่แนะนำให้ทำซุปเปอร์ไซย่าก่อนเลยเพราะว่าซุปเปอร์ไซย่านั้นทำยากมากนะครับแล้วก็ซุปเปอร์ไซย่านั้นโหดสัตว์รัสเซียนะครับโหดชิบหายโหดจริงๆอันนี้คือพูดตรงๆว่าโหดเชี่ยๆนะครับท่านผู้ชมสำหรับคลิปนี้จานแดงทุกคนขอลาไปก่อนจานแดงพรุ่งนี้บ๊ายบายเจอกันคลิปหน้า